ปัจจุบันประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ โดยมีประชากรที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป สูงถึง สิบสอง ล้านคน คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด ในขณะที่อัตราการเกิดมีจำนวนที่ลดลง โดยจากการคาดการณ์พบว่า สาม ปีให้หลังมานี้ ประเทศไทยมีประชากรอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป มากกว่าประชากรวัยเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ และในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยระดับสุดยอด คือประชากร หกสิบ ปีขึ้นไป มีสัดส่วนสูงถึงร้อยละ ยี่สิบแปด ของประชากรทั้งหมด เทศบาลนครพิษณุโลก ปัจจุบันมีประชากรที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ของประชากรทั้งหมด จึงเป็นประเด็นท้าทายในการสร้างพื้นที่ทางสังคม คอมมูนิตี้ เพื่อผู้สูงอายุที่มีคุณค่าพึ่งพาตนเองได้ ครอบคลุมทั้งรูปแบบออฟไลน์และออนไลน์ ที่มีทั้งกิจกรรมที่เป็นมิตรให้ผู้สูงวัยได้เข้าร่วม มีหลักสูตรการเรียนรู้และบทความสาระที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต มีพื้นที่พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือโซเชียลเน็ตเวิร์กสำหรับผู้สูงวัยรวมทั้งยังเป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้แบ่งปันความรู้ความสามารถทักษะและประสบการณ์ผ่านกิจกรรมจิตอาสาและโครงการเพื่อสังคมต่างๆภายใต้แนวคิด เปลี่ยนภาระให้เป็นพลัง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเป็นสังคมผู้สูงอายุ เทศบาลนครพิษณุโลกจึงได้มีการเตรียมความพร้อมด้านการดูแลผู้สูงอายุดังนี้ การดูแลระยะยาว Long Term Care ซึ่งปัจจุบันมีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน หกสิบสี่ ราย แจกผ้าอ้อมผู้ใหญ่แก่บุคคลที่มีภาวะติดบ้านติดเตียง และมีค่าคะแนนระดับความสามารถในการดำเนินกิจวัตรประจำวันตามดัชนี Barthel เอ ดี แอล เท่ากับหรือน้อยกว่า หก คะแนนตามแผนผู้ดูแลรายบุคคลระยะยาวสาธารณสุขจำนวน สองร้อยสามสิบหก ราย ศึกษาโมเดลการขับเคลื่อนการส่งเสริมการมีรายได้และการมีงานทำของผู้สูงอายุตามนโยบายประชารัฐเพื่อสังคมไปยังทุกภาคส่วนในสังคม นอกจากนี้เทศบาลนครพิษณุโลกมีแผนในการก่อสร้างศูนย์บริการผู้สูงวัยแบบครบวงจร Senior Complex ภายในสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มของผู้สูงอายุแต่ละชุมชนเป็นศูนย์กลางให้เป็นสมาชิกมาพบปะพูดคุยและดำเนินกิจกรรมผู้สูงอายุให้สามารถพึ่งพาตนเองได้และมีโอกาสในการทำกิจกรรมเทียบเท่ากับวัยอื่นๆลดความเหลื่อมล้ำเทศบาลนครพิษณุโลกจึงกำหนดให้มีการจัดตั้งชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครพิษณุโลกขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มของผู้สูงอายุในแต่ละชุมชนเป็นศูนย์กลางให้สมาชิกได้มาพบปะและดำเนินกิจกรรม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีความรู้ ความสามารถในการประกอบอาชีพ สร้างรายได้ สามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้ สอง เพื่อให้สมาชิกชมรมมีความเอื้ออาทรต่อกันในระหว่างเพื่อนสมาชิก โดยเน้นกระบวนการมีส่วนร่วม สร้างศักดิ์ศรีความภาคภูมิใจในตัวผู้สูงอายุเอง สาม เพื่อส่งเสริมให้มีการค้นหาและรวบรวมองค์ความรู้ของผู้สูงอายุที่มีภูมิปัญญาในด้านต่างๆ ในแต่ละสาขาวิชา และมีความพร้อมที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ของตนเอง เพื่อประโยชน์ต่อบุคคล สังคม และประเทศชาติ โดยไม่หวังผลตอบแทน สี่ เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกชมรมมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน ท้องถิ่นร่วมกับเทศบาลนครพิษณุโลก หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม เทศบาลนครพิษณุโลกจึงกำหนดเปิดรับสมัครผู้ประสงค์เป็นสมาชิกชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครพิษณุโลก แบ่งเป็นสามประเภทดังนี้ ประเภทที่หนึ่ง สมาชิกสามัญ เพศชายหรือเพศหญิง อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ประเภทที่สอง สมาชิกสมทบ เพศชายหรือเพศหญิง อายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปี ประเภทที่สาม สมาชิกกิตติมศักดิ์ เช่น ผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล เป็นต้น ผู้ประสงค์สมัครสามารถติดต่อได้ที่กองสวัสดิการสังคม เทศบาลนครพิษณุโลก